เป็นย่านที่ดีจริงๆเลย โอ้ปวดหลังจัง โอ้สวัสดีฉันคือย่าโซฟี เราจะเป็นเพื่อนบ้านกัน สวัสดีครับผมเควินตินขอให้มีวันที่เลวร้ายฉันคือเพื่อนบ้านคนใหม่อีกคนนึง โอ้ว้าวเธอสวยจังเลยผมสีดำเงางามเหมือนยามกลางคืน และริมฝีปากที่ดูเหมือนถ่าน สวัสดีคนสวยอยากรู้จักจังเลยอะ ฉันจะดื่มเลือดนายให้หมดตัว ไม่นะแม่จ๋าอย่ากินฉันเพื่อนบ้านเป็นแวมไพร์เฮ้ยในนี้ปลอดภัยแล้ว ฮึมบ้านนี้ดูแย่เกินไป ฉันต้องทำมันให้เป็นสีดำสนิท เรียบร้อย แบบนี้ดูดีขึ้นเยอะ ทีนี้เราจะมาตกแต่งหลังคากัน หยดสีแดงลงไปฉันต้องการมันเปิดขวดด้วยเขี้ยว ขอบคุณพ่อแม่แวมไพร์ที่ให้เขี้ยวมา ทีนี้ก็ราดลงไปบนหลังคา มันดูสยองอย่างที่ฉันจินตนาการไว้เลย และตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือ มานี่ค้างคาวของฉันมาแล้ว พวกมันช่างสวยงามและก็น่ารักจริงๆบ้านของฉันมีปีกเหมือนค้างคาวด้วย และก็มีเทียนสองสามเล่ม และประตูเป็นรูปโลงศพ วิเศษ บ้านของฉันดูสุดยอดมาก โอ้โห มาทำอะไรในบ้านของฉันเจ้ามนุษย์ ขอโทษขอโทษฉันไปก็ได้ ได้เวลาตกแต่งบ้านเหมือนกัน ฉันเกิดไอเดียดีๆแล้ว ฉันอยากทาสีบ้านของฉันให้เหมือนสีของเครื่องดื่มกริมัสเชค
Wow!
มันต้องสวยมากแน่ๆแต่ว่าต้องการมากกว่านี้ฉันก็เลยเอาแก้วนี้มามันใหญ่กว่า แล้วก็เทลงไปจากหลังคา โอ้ใช่ตอนนี้มันเป็นคนละเรื่องเลย มันดูเจ๋งอย่างไม่น่าเชื่อ ราดเครื่องดื่มให้ทั่วบ้านจนกลายเป็นสีม่วงทุกที่ โอ้ใช่ มันดูน่ากินมากเลยบ้านหลังนี้ ฉันคิดว่ามันออกมาเจ๋งมากแต่ว่ายังไม่พอเนอะ ทีนี้มาเพิ่มวิปครีมบนหลังคากัน เจ๋งไปเลย แล้วก็อย่าลืมหลอดด้วย เยี่ยมมาก จากนั้นเราก็ต้องโรยด้วย sprinkle หลากสี เอาพุ่งมาหนึ่งสองสามแล้วยิง ยูฮู ตอนนี้ฉันมีบ้าน sprinkle สดใสทั่วเลย โอ้ และฉันต้องการประตูด้วย ใช่แล้ว นี่มันเป็นคนละเรื่อง บ้านของฉันพร้อมแล้วล่ะ แถมยังน่ากินมากด้วย มนุษย์ไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับการก่อสร้างเลยนั่นเนี่ย โอ้ เพื่อนบ้านของย่าตกแต่งบ้านของตัวเองแล้วดูสวยงามทุกหลัง ย่าก็มีไอเดียเหมือนกันนะ โอ้ นึกออกแล้วล่ะ หนูจ๊ะคงไม่ว่าอะไรถ้าย่าจะบิดมอเตอร์ไซค์สักหน่อยนะ ควันจากมอเตอร์ไซค์ของย่าจะเปลี่ยนสีบ้านให้เป็นสีใหม่ที่ย่าต้องการ เรียบร้อย สีออกมาสดใสจัง จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้ และก็มาเพิ่มดอกไม้กัน โอ้กลิ่นหอมจังเลย และที่หน้าบ้านก็ต้องมีดอกไม้ด้วย มันจะทำให้ย่าสดใสอยู่เสมอ และย่าอยากตกแต่งบ้านด้วยกระดุมเม็ดใหญ่อันนี้ มันมีสีสันสดใสและก็สวยงามมาก นอกจากนี้เราต้องติดผมสีชมพูแสนสวยบนหลังคาอีกด้วย ดูสิมันสวยแค่ไหน มาติดประตูกัน มันออกมาน่ารักมากเลยล่ะ ฉันนี่เจ๋งจริงๆ หนูจ๊ะชอบหรือเปล่า บ้านของย่าดูแย่มากสีเหลือง กลับบ้านดีกว่า ฉันจะลองไปเยี่ยมเธอ บางทีอาจจะได้รู้จักกัน โอ้ไม่นะ ฉันกลัวค้างคาว ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉัน ที่นี่มันน่าเบื่อนิดหน่อย ไม่เป็นไร เอาความตายเข้ามาในห้องนี้ ผ้ากำมะหยี่สีแดง จากนั้นก็บัลลังก์ของฉัน แล้วอะไรอีกนะ ฉันต้องการโลงศพ ฉันวางของที่มุมนี้ เหมาะสมของตกแต่งเล็กๆน้อยๆของฉัน และด้านล่างฉันจะวางถุงเลือด และนี่คือเขี้ยวแรกของฉัน มันหลุดออกมาตอนฉันอายุห้าขวบ เจ๋งไปเลยล่ะ และทีนี้ฉันต้องการสวิตช์ไฟ ติดไว้ตรงนี้ โอ้ใช่ ตอนนี้มันดูอบอุ่นและก็น่าอยู่มากๆ ห้องนี้ว่างเปล่า ฉันต้องเพิ่ม เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ไม่นะนั่นมันกริมัส เอ้ย มาทำอะไรที่นี่อะรู้อะไรไหมฉันต้องการขนของนายนะ เอ้ย จะไปไหนหนีฉันไม่ได้หรอก รอก่อน ฉันบอกให้หยุดไง ต้องแบบนี้สิ ฉันได้ขนมาแล้ว แล้วมันก็กลัวจะหนีไปแล้ว ฉันนี่เก่งจริงๆ เอาล่ะ เอาขนมาเป็นพรมกัน แล้วจะเพิ่มอะไรอีกดีนะ โอ้ จริงด้วย ฉันต้องการกระจก ทำเป็นหน้ากรีมัส ฉันตลกจังเลย แปลกจังที่เพื่อนบ้านแวมไพร์ของฉันไม่อยากรู้จักกัน และที่ผนังติดไฟป้ายนีออนไว้ ว้าว สวยจังเลย และทีนี้เราต้องการเป่าลูกโป่ง และฉันจะมัดมันไว้กับของเล่นชิ้นโปรด โอ้เจ๋งไปเลย แต่ฉันต้องการลูกโป่งมากกว่านี้ เอ้ย ลูกโป่งจะไปไหน ถามจริง ออกไปแล้วอะโอ้ นั่นเสียงอะไรเนี่ย แปลกจัง โอ้ ย่าก็ต้องตกแต่งห้องเหมือนกัน ย่าถักผมเสร็จแล้วด้วยเยี่ยมมาก จากนั้นก็วางม้านั่งตัวโปรดไว้ตรงนี้ และแขวนภาพที่กำแพง ในรูปนี้ย่ายังเด็กอยู่เลยนะ อายุแค่สิบห้าขวบเอง และนี่คือดอกไม้ที่ย่าชอบ และดอกไม้อีกหลายๆชนิด มันก็ออกมาเจ๋งดีแต่ว่ายังว่างเปล่าอยู่ โอ้ เข้าใจแล้ว นี่คือชั้นวางของของย่า ย่าต้องการที่วางของสำหรับต้นไม้ และก็ไหมพรม และตอนนี้ก็น่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ว้าว บ้านของทุกคนเจ๋งมาก ฉันอยากอยู่ที่นั่นทั้งวันเลยนะเนี่ย บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบบ้านหลังไหนมากที่สุด หวังว่าเพื่อนบ้านแวมไพร์จะบอกเด็กกับฉันสักครั้งหนึ่ง ฉันเลยแต่งตัวเหมือนเธอ โอ้ ฉันเห็นดอกไม้แล้ว คิดว่าคุณย่าคงไม่ว่าอะไรเพราะเธอใจดีมาก ถ้าฉันจะขโมยสักสองสามดอก ตอนนี้ฉันจะทำช่อดอกไม้ และก็ไปให้แวมไพร์โอ้ สวัสดีฮะคุณย่า ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมแค่ชอบเพื่อนบ้านมากๆเลยต้องการทำให้เธอประทับใจอะขอดอกไม้เล็กๆได้ไหมฮะ ไม่ได้ เอาช่อนี้ไปดีกว่านะ เธอต้องชอบแบบนี้มากกว่าแน่นอน เร็วเข้า ขอให้โชคดี โอ้ คนหนุ่มสาว เออเออหวัดดีหวัดดี คนสวย เธอต้องการอะไร ฉันคือแวมไพร์ฉันจะดูดเลือดของเธอให้หมด ถามจริงอะโอ้ยนายตลกจังเลยนะ ก็ได้ นายทำให้ฉันหัวเราะ เอาดอกไม้มาสิ น่ารักจังเลย ฉันชื่อว่าแคนดี้ ดีใจจังเลย ในที่สุดเราก็ได้รู้จักกัน โอ้ยนั่นมันคือแวมไพร์ ลูกสาวมาทำอะไรกับมนุษย์เด็กนี่เนี่ย ไม่มีอะไรครับผมจะไปแล้ว คุณย่าโซฟีช่วยผมด้วย ผมจะถูกแดรคูล่ากิน ผมพูดจริงนะ น่าสงสารจัง พ่อคะทำไมบอกก่อนว่าจะมา แต่หนูก็ดีใจที่ได้เจอพ่อนะ พ่อชอบบ้านของหนูไหม เธอชอบวิดีโอของเราไหมงั้นอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราด้วยนะ จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่นะบาย